เป็นหมายนะ อันนี้ฝ่ายห้องเครื่องวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำและอาหารว่างดึกและดนตรีอส รองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายที่ประทับให้จัดอาหารเพิ่มดังนี้ อาหารค่ำประจำวันจำนวน ยี่สิบ คนรับประทาน ให้ตั้งอยู่ที่ลงรถด้านหลัง อาหารว่างดึกตีสองเพิ่มบะหมี่เป็ดตุ๋นให้สั่งเจ้าดีๆไม่ใส่ผงชูรสขอขามากๆและของเครื่องเสวยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย นี่ก็เหมือนกันเหมือนกันอันนี้คนละอันคนละเวลา มีของสมัยที่ประธานาธิบดีเมืองจีนมามาเที่ยวเมืองไทยอ่ะทางชลมาศน่ะทางเรือเรือชลมาศน่ะก็สั่งอาหารของเราอยู่ในเรือเนี่ยสมัยก่อนนะสมัยรเก้า แทบจะทุกรัฐมนตรีเลยยิงแทบทุกคนน่ะแทบทุกสมัย
ต่ายมาวันอาทิตย์นะคะ มีรถเมล์สายห้าสิบสามที่ผ่าน เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพสวัสดีค่ะต่ายอยู่ถนนกรุงเกษมหน้าวัดโสมนัสนะคะ เราเดินไปถึงแยกแล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาอีกสองร้อยเมตร อุ้ยเดี๋ยวนี้ประตูเก่าๆงั้นเลยเนอะอุ๊ยประตูสูงเนอะ ต้องข้ามฝั่งข้ามกัน เร็ว นี่นี่นี่ตรงไปเลี้ยวซ้าย นครสวรรค์แปด ไปทางนู้นไปทางนู้น โอ้มีหลายร้านน่ะ รุ่งเรืองรุ่งเรืองมีสองฝั่ง ร้านนี้แหละ รุ่งเรืองบะหมี่เกี๊ยวนางเลิ้งกว่าห้าสิบปี อ๋อนั่งกินฝั่งนี้นะคะ เอ๊ะ เหมือนเจ้าของร้านคนนั้นอะ
เจ้าของร้านนะครับ
ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ เจ้าของร้านเปล่าคะ
ลูกน้องเมียครับ ฉันกิน
ถูกใจมากเลย
ฉันกินมาตั้งแต่สองสามบาทนู่นนะ
ขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะคะ เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
วิเชียรครับ รุ่นผมทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วนับถึงรุ่นคุณพ่อก็ประมาณแปดสิบกว่าปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองเปิดทุกวันฮะแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรงนะเราไม่มีสาขา หมายเลขโทรศัพท์ก็สองแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดห้าห้า สองแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดห้าห้าครับ ก็ส่วนใหญ่ก็สั่งบะหมี่พระเอกเป็นหนึ่งนะฮะสั่งบะหมี่ก็ ท็อปปิ้งก็แล้วแต่จะเลือกเช่นเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ หน้าไก่น่องไก่ก็แล้วแต่นี่แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ว่าพระเอกยืนต้นเลยคือบะหมี่เส้นบะหมี่ ก็สี่สิบห้า ห้าสิบราคาท้องตลาดทั่วไปครับขึ้นอยู่ว่าเราก็ใส่อะไร เป็นบะหมี่ที่เราทำเองมันมีความเหนียวนุ่มละมุนลิ้น แล้วก็เวลาเคี้ยวเนี่ยมันแทนที่มันจะจะนุ่ม นวลแต่ว่ามีซ่อนความเด้งไว้ในตัว ถ้าต้องสังเกตเวลาทานดูจะรู้ว่าเวลากัดปั๊บเส้นมันจะเด้งดึงดึง แล้วก็ วัตถุดิบใช้ในการทำนั้นก็ต่างกันเพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบหลายประเภทมีแป้งเค้กแป้งบะหมี่แป้งขนมปังผสมมันอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อย แป้งสาลีเหมือนกันแต่คุณสมบัติมันต่างกันแป้งชนิดไหนเหมาะสำหรับทำอะไร เราคัดมาของเราให้ผสมลงตัวพอดี
ทำเส้นใหม่ทุกวันไหมคะ
ทำทุกวันนะฮะเส้นทำทุกวัน
วันหนึ่งใช้ทำเส้นนี่ใช้แป้ง
ร้อยกว่าโลฮะร้อยกว่าโลทำอยู่ในห้องส่วนตัวนะเก็บอุณหภูมิ เย็นร้อนชื้นทำไม่เหมือนกันฉะนั้นห้องอุณหภูมินี่จะเก็บไว้อย่างดีใครเข้าไม่ได้ฮะถ้าได้ไปดูภาพจะเข้าใจว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้ ขั้นตอนสมัยก่อน อย่างรูปที่หนึ่งนี่
ตอกไข่ผสมแป้ง ใช้ไม้ไผ่นวดเนี่ยมีมันมีความยืดหยุ่น มีความอ่อนนุ่มของไม้ไผ่มีการเหนื่อยล้าเกิดความร่างกายเกิดความล้าแต่ว่าแป้งนี่เหนียวพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะเราได้สัมผัสในการนวดตลอดเวลา บางคนสงสัยทำไมใช้ไม้ไผ่นวดไม้ไผ่มีความยืดหยุ่นไม่แข็งกระด้าง เริ่มเป็นแผ่นๆทับทับโรยแป้งทับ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 
ค่ะ
ทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่ต่างจากบะหมี่ที่ใช้ดึงนะ บะหมี่ด้านหนึ่งคือบะหมี่จีน นี่บะหมี่ฮกเกี้ยน ก็มีตำนานว่าสุดยอดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจิ๋วสุดยอดข้าวมันไก่คือไหหลำสุดยอดบะหมี่คือบะหมี่ฮกเกี้ยน
อืม
เตี๋ยวจิ๋วก๋วยเตี๋ยวไหหนำกงฮกเกี้ยนหมี่บะหมี่ต้องฮกเกี้ยน นี่คือตำนาน
ปัจจุบันยังเหลือบะหมี่ฮกเกี้ยนนี่
น้อยมากน้อยมากเพราะมันเหนื่อย ยากมากแทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าคนทำส่วนใหญ่ก็เดทหมดแล้ว <laughs>
เป็นรุ่นที่เท่าไรแล้วคะ
รุ่นนี้ผมรุ่นต่อรุ่นพ่อนะรุ่นที่สองแต่ว่าปีนี้ก็ปาจะเจ็ดสิบอยู่แล้ว
อืม
หมดรุ่นนี้ก็ไม่รู้จะมีเหลือทายาทที่จะมาสืบตรงนี้กี่คน ส่วนใหญ่ก็พยายามถ่ายทอดให้ลูกน้องให้เด็กให้หลานไปเรื่อยๆสำคัญอยู่ที่การเลือกเลือกแป้งแล้วก็สำคัญในการนวดช่วงไหนควรจะนวดแรงนวดค่อย
คือน้ำหนักมือในการนวด
ใช่ฮะ
ค่ะ
การให้สัมผัสตลอดเวลาว่าละมุนพอหรือยัง
ค่ะ นวดแป้งนี่ใช้เวลานานไหมคะ?
อยู่ที่ทักษะของคนแต่ละคน
ค่ะ
ถ้านวดไม่เป็นเป็นชั่วโมง แค่นวดเป็นก็สิบห้ายี่สิบนาทีแค่นั้นก็โอเข้าที่ละ
ค่ะ
คือมันอยู่ที่ทักษะความชำนาญแล้วก็อยู่ที่ภูมิอากาศด้วย ภูมิอากาศมีส่วนสำคัญมากอย่างตอนนี้หน้าหนาวอากาศเย็นแป้งจะแห้งเร็วต้องใช้วิธีการนวดรีบเร็วมากเร็วทำรังปั๊บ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 รีบเลยถ้าช้าแป้งแห้งแตกหมดนวดไม่ได้ รสชาติมันจะแตกต่างกับบะหมี่ทั่วไปแตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลย
เห็นว่าถ้าทานบะหมี่ทานคู่กับน้ำซอสนี่
ลองดูเป็นของคู่กันที่ขาดไม่ได้ลองดูนะฮะลองดู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
บะหมี่หมูกรอบนะคะ บะหมี่ไข่ ชามนี้ ห้าสิบบาทนะคะ จะมีผักกวางตุ้ง แล้วก็โรยกระเทียมเจียว สั่งเป็นบะหมี่แห้งนะ เพิ่งลวกมาร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมเส้นบะหมี่เปล่าๆไม่ปรุงอะไรเลยนะ โอ้ย โอ้ย เส้นยาว อืม เส้นมีความเด้งในตัวนะ มีความเหนียว นุ่ม หนึบ รสชาติเค็มๆอ่อนๆ เค็มนิดๆ หวานติดปลายลิ้นนิดนึง ทีเนี้ยเขาบอกว่าทีเด็ดอะอยู่ที่น้ำซอสหมูแดงกับน้ำซอสเป็ดย่าง น้ำซอสหมูแดงนะคะ รสชาติเค็มๆหอมๆ แล้วก็เหมือนมี texture อะ ไม่ละเอียดนะคะ น้ำหมูแดงน้ำข้นเลยนะคะ ถ้าสั่งบะหมี่แห้งเขาให้ใส่น้ำซอสไปด้วยนะ อันนี้ต่ายไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ หืม เส้นอร่อย ใส่น้ำซอสไปไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว แต่จริงๆตัวเส้นบะหมี่ก็มีรสชาติอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เส้นนุ่มเหนียวเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมหมูกรอบเปล่าๆก่อน หมูกรอบนี่เนื้อนุ่มนะคะ หนังน่ะกรอบ เป็นหมูกรอบแบบนุ่มในหนังกรอบ
ลองกินน้ำเป็ดดู
อืม ค่ะ คำนี้เดี๋ยวจะกินครบเลย มีเส้นด้วย มีหมูกรอบด้วย นี่ไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงอะไรเลย เส้นอร่อยมาก บะหมี่รมต
คือบะหมี่รัฐมนตรีเวลาก็ประชุมครม.ครับก็สั่งเราเข้าไปบะหมี่ครม.นี่
นี่บะหมี่เป็ดย่างค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกัน มีหลายชิ้นอยู่นะ กินกับซอสเป็ดย่างนะคะ เหมือนมีเครื่องเทศด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่น้ำนะ ชิมน้ำซอสเป็ดย่างนะคะ เค็มๆหอมๆ หวานติดปลายลิ้นนิดนึง หอมอ่ะ หอมเครื่องเทศแหละ น้ำซอสเป็ดย่างก็ต้องกินกับบะหมี่เป็ดย่าง อุ้ย ยาว <chuckles> เดี๋ยวเล็ง เล็งเส้นบะหมี่ให้ลงช้อน <chuckles> ยาวกี่เมตรถ้าไม่ตัด <chuckles>
โอ้กิโล
โอ้โห
ไม่ตัดในยาวเป็นกิโล
<chuckles> บะหมี่เป็ดย่างคำนี้ เป็ดย่างเนื้อนุ่มนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบเลย แต่เส้นบะหมี่นี่อร่อยมาก แล้วก็น้ำซอสอร่อยทั้งสองแบบนะคะ แต่ว่ากินแบบไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ แค่ใส่ซอสอร่อยแล้ว อืม วัตถุดิบดีไง เส้นอร่อยนี่ไม่ต้องปรุงเลย เออ ยังมีหมูแดงด้วย ห้าสิบบาทเหมือนกัน ในชามก็จะมีหมูบะช่อ แล้วก็หมูแดง หมูแดงไม่ได้เป็นสีแดงนะ ไม่ได้ใส่สี เป็นสีแบบหมูย่างนะคะ สีน้ำตาลน้ำตาล หมูจะแห้งแต่ว่าหมูอะนุ่มนะ แล้วก็มีกลิ่นเหมือนควัน ควันย่าง รสชาติหมูแดงจะเค็มๆ เค็มที่ตัวหมูเลย แต่ปกติก็จะราดซอสไปไง ราดเลยแล้วกัน อันนี้ราดน้ำหมูแดงนะคะ ร้านนี้คือวัตถุดิบอร่อย ถ้าใครชอบเส้นบะหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ บะหมี่เส้นเล็กๆ อร่อยอย่างนี้นะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วต่ายจะหาร้านอร่อยอย่างนี้มาฝากอีก เส้นบะหมี่มีความเหนียวไง เหนียวหนึบหนุบ เอาหมูแดงมาด้วยนะคะ เอาหมูบะช่ออย่างเดียวพอ ใส่ผักด้วย
น้ำพะโล้สองก็น้ำกากิหนึ่ง
อันนี้เป็นบะหมี่หยกนะคะ น่องไก่ ห้าสิบบาทเหมือนกัน ราดน้ำเป็ดย่าง ก็มีผักกวางตุ้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่องไก่ชิ้นโตๆหนึ่งน่อง โรยกระเทียมเจียวมา โอ้ยแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมาร้านนี้แล้วสั่งบะหมี่แห้งอ่ะ มีซอสหมูแดงหรือซอสเป็ดย่างด้วยนะ อร่อย อันนี้เส้นบะหมี่หยก เดี๋ยวกินเส้นเปล่าๆก่อน กินเส้นบะหมี่หยกนะคะ เส้นบะหมี่หยกแตกต่างกับบะหมี่ไข่ก็คือมีกลิ่นหอมใบเตย ความเหนียวนุ่มหนุบเหมือนกัน บะหมี่หยกน่องไก่อบ อืม เนื้อน่องไก่นุ่ม อบได้จนเนื้อนุ่ม แล้วก็แกะง่ายมากนะคะ เนื้อหลุดง่ายมากเลย มีรสชาติของเนื้อไก่เค็มๆนิดนึง หอมกระเทียมเจียว หมูแดง หมูกรอบ เป็ดย่าง ไก่ นี่คือทุกอย่างทางร้านทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเนี่ยสับกันเป็นเป็นเป็นกอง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 ก็สั่งกันอยู่เนี่ย
อร่อยทุกอย่างค่ะ เลยเรียกครัวคอรมอ
ครัวครม วิษณุเครืองามเป็นคนตั้งครัวครมสมัยก่อนของเราส่วนใหญ่ทุกวันนี้ทำเป็นเดลิเวอรี่ที่หนึ่งห้าร้อยกล่องหกร้อยกล่องที่โรงพยาบาลรามานะที่เดียวแห่งเดียวสั่งห้าร้อยกล่องละ ถ้าชวนหนีภัยก็ชอบกินข้าวหมูแดง กินแทบทุกคนน่ะ แทบทุกสมัยเยอะมากเยอะมากแทบจะทุกรัฐมนตรีเลย มีปัจจุบันนี้แหละที่น้อยหน่อยเพราะว่าประยุทธ์ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เสียส่งประจำนะ แล้วก็ของประยุทธ์นี่จะทำอยู่ใน ประยุทธ์ทำในห้องอะไรนะ ตึกอะไรนะรัฐมนตรีอ่ะ ตึกบัญชาการเข้าทำเนียบ
โอ้ค่ะ แต่ถ้ายุคก่อนๆมาทานถึงที่ร้านเลย
ทำที่ร้าน นี่นี่เป็นหมายของห้องเครื่องเดี๋ยวผ้าผ้าผ้ามาเช็ดหน่อย เอาแว่นตาหมูเอาแว่นตาป้ามา บอกเจ๊เอาแว่นตาหน่อย ตลาดนางเลิ้งซอยนครสวรรค์แปดนะถนนนครสวรรค์ รถเมล์มีผ่านอยู่สายเดียวคือสายห้าสิบสามถ้าจะจอดรถก็จอดริมคลองประดุงกรุงเกษมหรือลานจอดรถในวัดสมนัส
ร้านนี้นะคะบะหมี่อร่อยมาก เป็นร้านที่แต่ประทับใจมากเลย ร้านนี้อร่อย เส้นบะหมี่อร่อย หมูแดงอร่อย หมูกรอบอร่อย อร่อยทุกอย่าง ไม่ได้อวยนะคะ อร่อยจริง ยังไงรายละเอียดของร้านนะคะ แต่จะไว้ใต้คลิปนะ ร้านอยู่ตรงนางเลิ้งนะคะ ตลาดนางเลิ้ง แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ